พอใส่ 3 4 5 K2 ไปเคยทำสารไหม
ไม่เคยเลย
ไม่ได้ทำสารนะ
ไม่เคยทำสารเลย
ออกดีไหม
โอ้ไม่ต้องสามอะ
<laughs>
8 24ไม่ต้องมายุ่งมัน
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ใส่เลย
ใส่ตัวนี้มา3 ปี
โดดๆเลย
และที่สำคัญที่สุดนะที่เราถ่ายทำนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินดูทั้งหมดเลยออกเสมอเลย
เสมอ
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวเลย
ไม่ได้ทำสารนะ
<laughs> ป้าเลย
<laughs> นะครับ
ไม่เคยทำสารไม่รู้จักสารเลย
นั่นแสดงว่าเราใส่อาหารเพื่อเหมาะสมเราเตรียมตัว
ใช่
K2 ให้เหมาะสมในการออกดอก
ใช่ใช่
พออากาศดีปุ๊บออกเลย
ใช่เตรียมตัวไว้น้ำดีใบดีพร้อมสมบูรณ์พร้อมต้นพร้อม
ออกเลย
ออกเลย
สวัสดีครับผมก้าวอินเตอร์สายลุยครับมาจากบริษัทอินเตอร์โกเทคประเทศไทยจำกัดผู้มีสัมปทานมูลค้างคาวสายพันธุ์กินแมลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับวันนี้มากับปุ๋ยมูลค้างคาวเขาเพชรนะครับทั้งสูตร6 3 สูตร3 4 5นะครับขยายผลนะครับแล้วก็ฮอร์โมน K1 K2 KT นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทอินเตอร์โกเทคครับและวันนี้นะครับเป็นวันที่7นะครับมีนาคม 2567 ครับวันนี้นะครับถือโอกาสมาเที่ยวสวนเฮียปื๊ดครับเฮียปื๊ดแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ครับนี่ครับผมเฮียปื๊ดครับ
ที่
ปราสาทวรรณศิริครับ
นี่ที่ไหนครับเฮียปื๊ด
หมู่11ตำบลมะนาวอำเภอแกลงครับ
จังหวัดระยอง
จังหวัดระยองครับผม
นะครับวันนี้ได้ถือโอกาสมาเที่ยวสวนเฮียปื๊ดครับเฮียปื๊ดครับพื้นที่ที่เรายืนกันอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเฮียปื๊ดปลูกทุเรียนอยู่ประมาณกี่ต้นครับ
90 ต้นก็90 ต้น
แล้วที่เฮียปื๊ดดูแลทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะ
300 กว่าต้นครับ
300 กว่าต้นนะแต่ว่าแปลงเนี้ยเป็นแปลงที่
ครับ แปลงนี้9 ต้น
90 ต้นนะที่เรามาถ่ายทำกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ทุเรียนอายุประมาณกี่ปีครับเฮียปื๊ด
8 ปีครับ8 ปี
ส่วนใหญ่เป็นหมอนทองเนาะ
หมอนทองล้วน
ตอนเนี้ยเฮียปื๊ดเนี่ยอยู่ในช่วงระยะไหนแล้วครับ
ระยะ2
ระยะ2หมายถึงอธิบายนิดนึงครับ
อันที่2ก็ลูกกำลังโตฮะกำลังแบ่งครับ
ลูกเลยไข่ไก่ไข่ห่านนะ
ไข่ไก่ไปแล้ว ครับ
แล้วก็บางส่วนก็เห็นว่ามีหางแย้ตามมาบ้าง
หางแย้รุ่น2ครับรุ่น2
รุ่น2นะครับ
ครับรุ่นหลังเนี่ย
นะฮะ คราวนี้นะครับก่อนที่เราจะไปถึงในช่วงของที่เฮียปื๊ดกำลังทำอยู่เนี่ยเฮียปื๊ดใช้ปุ๋ยเขาเพชรมากี่ปีแล้ว
3 ปีแล้วครับปีนี้ปีที่3ครับปีนี้ปีที่3
3 ปีแล้วนะ ถามนิดนึงอะไรที่ทำมาให้ใช้ปุ๋ยเขาเพชร
ก็
เล่าให้ฟังหน่อยอดีตเป็นยังไง
อดีตมันไม่ดีแล้วก็ไปเที่ยวชมสวนมาแล้วก็มาผมใช้ครับ
เดี๋ยว ย้อนนิดนึงอดีตอะที่บอกไม่ดีไม่ดียังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ต้นมันโทรมครับต้นมันโทรมใบไม่ดีเลย
ก็คือว่าตอนนั้นน่ะนะเท้าความนิดนึงครับตอนนั้นน่ะเฮียปื๊ดอะกำลังประสบปัญหา
ครับ ใช่ใช่
ทุเรียนป่วย
ครับ
นะใบไม่ดี
ดี
ต้นเป็นโรค
ใช่
เฮียปื๊ดก็เห็นว่าเฮ้ยไอตอนนั้นมีน้องแอมเนาะ
ครับน้องแอม
วิ่งอยู่กำลังพาเยี่ยมชมสวน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไอเราก็สนใจ
ครับ
ก็เลยติดต่อเจ้าแอม
ครับ
ไหนเนี่ยอยากขอไปดูหน่อยไอที่บอกว่าใส่แล้วไม่ป่วยใส่แล้วไม่ป่วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมใช่ไหม นะครับเสร็จปุ๊บพอเฮียปื๊ดเราเล่าถึงตอนนั้นก่อน
ครับ
ที่เราไปดูสวนไม่ว่าจะเป็นเฮียถึกนะครับที่ตอนสำราญหรือว่าพี่ประหยัดที่คลองปูน
อ่า ใช่
พอ เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ชื่นใจครับแล้วเอามาปฏิบัติ
พอเราเห็นแล้วเราเฮ้ยเราเจอวิธีแก้แล้ว
ใช่ใช่
นะเมื่อ3 ปีที่แล้วนะ
ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บพอเราเห็นแล้วเราชื่นใจใบดีต้นดีไม่เป็นโรคไหมของพี่ประหยัดอ่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นนะเฮียปื้ดนะเฮียปื้ดก็เลยจำความรู้ตรงนั้นเลยเฮ้ยงั้นมาลองกับเขาเพชรสักตั้ง
ครับ ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยพอเริ่มใช้เป็นไงบ้างตั้งแต่ปีแรก
ตามแต่ปีแรกก็ใช้แล้วดีพอประมาณปี 2ก็ดีขึ้นมาปีนี้เลยดีขึ้นเยอะเลยเลยก็
คราวนี้ผ่านมาปี 1ปี 2อ่ะ
โอเค
ถามก่อนว่าไอ้จากที่มันโทรมๆเป็นโรคมันฟื้นไหม
หาย หายครับ
ใช้คำว่าหายนะ
หายเลยครับฟื้นขึ้นมาเลย
ใช้คำว่าหายมาฟื้นเลยนะ
หายเลยฟื้นเลย
แล้วก็ผลผลิตที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 1 ปี 2เนี่ยถือว่าดีขึ้นไหมผลผลิต
เพิ่มเรื่อยครับ
เพิ่มขึ้นมาเรื่อย
ปี 1ได้ 900,000ปี 2ได้1,100,000ปีนี้ปีที่ 3
คาดไว้ว่า
คาดว่าจะเอา2 ล้าน
2 ล้านเดี๋ยวมาจับมาดูนะว่า
<laughs>
90 ต้นจะถึง 2 ล้านไหมแต่ตอนนี้ราคามาแล้ว นะให้อุ่นใจได้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับทุเรียนรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆนะครับเป็นรุ่นแรกๆของทั้งแกลงทั้งตะวันออกดีกว่าเป็นรุ่นแรกๆนะครับไม่หนีเท่าไหร่รุ่นนี้นะครับและคราวนี้สอบถามพี่ปื๊ดครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะสมมุติเนี่ยต้นโทรมแล้วก็จะเริ่มต้นใหม่จะทำยังไง ถ้าสมมติเฮียปื๊ดตัดลูกแล้วเนี่ยเริ่มต้นเลยเฮียปื๊ดจะเริ่มใช้ปุ๋ยแบบไหนยังไงครับ
ใช้63ครับ
ถ้าผมถามปุ๋ยเขาเพชรผมถาม
ครับ ครับ
ตัดลูกปุ๊บใส่เลย
ใส่เลยครับ
ต้นนึงเฮียปื๊ดใส่เยอะไหม
3 โลครับ
3 โลอายุ 8 ปีนะ
ครับ
3 โลเฮียปื๊ดใส่กี่วันครั้งครับ
15 วัน
แล้วฮอร์โมนเฮียปื๊ดใช้ตัว K1 ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้ฉีด
7
ทุก 7 วันเลย
ครับ
ทุก 7 วันเลยนะอัตราการผสมก็อยู่ที่เราเลย
เราเลย
แต่ว่าพื้นฐานก็อยู่200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ใช่
แต่ถ้าเราใช้เป็นแล้วเราเพิ่ม
เพิ่ม ถ้ามันไม่ดีก็เรารู้จักเอา เพิ่มเอาลดเอา
เพิ่มเอา
เราจะเอาให้อยู่ก็ต้อง
อยู่ช่วงวิกฤตช่วงอะไรก็เราปรับได้
ใช่ใช่
ตัว K1 ตัวนี้นะครับทำไป
ใช่
เสร็จปุ๊บเนี่ยที่ผ่านมาเราเริ่มกันเลยเป็นปื้ดต่อเลยครับพอเฮียปื๊ดใช้633เสร็จแล้วตัว KT1 เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮียปื๊ดทำไปกี่ใบครับเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
2 ใบครับ
2 ใบนะ
2 ใบ
พอ2ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มใส่3 4 5กับ K2 ตอนไหนครับ
ก็
ที่จะให้ด้วยออกดอก
เริ่ม2ใบแล้วก็ใส่เลย
พอใบที่2ปุ๊บใส่เลย
ใส่เลย
แล้วก็ตัว K2 นี่เฮียปื๊ด
ฉีดเลย
ฉีดบ่อยไหม
ก็7วันครั้ง
7วันครั้งเหมือนกันคราวนี้อัตราการใช้ในการฉีดออกดอกเฮียปื๊ดผสมอยู่เท่าไหร่
1,000 ลิตรก็1ขวด1ลิตร
1 ลิตรเห็นว่ามีบางทีก็ลิตรครึ่งนะ
ถ้ามันวิกฤตก็เพิ่มลดไปเลยลิตรครึ่งเลย
แต่ว่ายืนพื้นลิตรนึงเลย
ยืน
แต่ว่าถ้าไม่สะใจเราก็ลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่ง
<laughs> ต้องกินอะไรมาก
ใช่
เสร็จปุ๊บเดี๋ยวถามก่อนครับพอใส่3 4 5ต้นนึงใส่เยอะไหมเฮียปื๊ด
3 โลครับ
ก็3 โลเลยยืนพื้นตลอด
ยืนพื้นตลอด
เพราะว่าใส่มาอย่างเงี้ย3 ปีแล้ว
ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้วพอใส่3 4 5 K2 ไปเคยทำสารไหม
ไม่เคยเลย
ไม่ได้ทำสารนะ
ไม่เคยทำสารเลย
ออกดีไหม
โอ้ไม่ต้องถามอ่ะ 8 24ไม่ต้องมายุ่งมัน
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ใส่เลย
ใส่ตัวนี้มา3 ปี
โดดๆเลย
แล้วที่สำคัญที่สุดนะ ที่เราถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูทั้งหมดเลย ออกเสมอเลย
เสมอ
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวเลย
ไม่ได้ทำสารนะ
<laughs> ป้าเลยไม่เคยทำสารไม่รู้จักสารเลย
นะครับ นั่นแสดงว่าเราใส่อาหารเพื่อเหมาะสม เราเตรียมตัว
ใช่
K2 ให้เหมาะสมในการออกดอก
ใช่ใช่
พออากาศดีปุ๊บออกเลย
ใช่เตรียมตัวไว้น้ำดีใบดีพร้อมสมบูรณ์พร้อมต้นพร้อม
ออกเลย
ออกเลยครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าพึ่งแต่ปุ๋ย อย่าพึ่งแต่ฮอร์โมน
อืม ใช่
ต้องพึ่งตัวเองด้วย
เองด้วย
ดังนั้นอันดับหนึ่งที่ดีที่สุดนะครับในการ
ศึกษาตัวเอง
เขาเรียกการจัดการใช่ไหมเพื่อนนะ
ใช่ใช่การจัดการ
ตัวนี้สำคัญที่สุด อันดับที่2คือแมลง
ใช่
อากาศ
ใช่
อันดับที่3คือนี่ปุ๋ยนะขยา
ใช่
ดังนั้นพอเราเอา3อย่างเนี้ยได้เหมาะสมอะไร
เออ
ผลที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เราเห็นนี่เนาะ
ครับ
คราวนี้พอเฮียปื๊ดถึงตั้งแต่3 4 5 K2 ออกดอกแล้ว
ครับ
เฮียปื๊ดใส่ปุ๋ยอีกทีเมื่อไหร่ เริ่มใส่เมื่อไหร่เริ่มดอกนี่ใส่ยัง
ใส่แล้วครับ
ใส่เลยนะ
ที่โทรไปถามตอนนั้นว่ามาใส่มาตลอดเลยออกดอกไม่ออกดอกครบเวลา
ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือเฮียปื๊ดไม่เข้าใจอะไรเฮียปื๊ดโทรหาผมเลย
ใช่
ไอ้น้องก้าวอย่างนี้ได้ไหม1 2 3 4ใส่ตรงนี้เพิ่มได้ไหมนี่เราคุยกันตลอด
เออใช่ ใช่ใช่ ใช่
นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน
เออ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเฮียปื๊ดจะเริ่มใส่3 4 5เนี่ยตอนเริ่มดอกเต็มที่แล้ว
ใช่
บำรุงดอกไปเลย
ใช่ครับ
นะแล้วก็ฉีด K2 ไปด้วย
ใช่
นะฉีดที่ใบนะอย่าไปฉีดที่ดอกนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ปุ๋ยก็ตามระยะเลย15วัน3โล15วัน 3โล
<laughs> ใช่ ใช่
สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับถ้าท่านใส่ปุ๋ยตั้งแต่ดอกนะ
ครับ
จนมาถึงดอกจะเริ่มหอมเนี่ย
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดปุ๋ยมันเขาเรียกว่ามันจะไปสะสมอาหารเอาไว้
ใช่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 
แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับระยะที่จะใส่ดีที่สุดก่อนจะเป็นหางแย้คือใส่กำลังดอกหอมหรือดอกบาน
นั่นแน่แน่นอน
เพราะถ้าท่านใส่ดอกหอมหรือดอกบานเนี่ยมันจะไปกินหางแย้พอดี
ใช่เลย
เพราะว่าปุ๋ยเขาเพชรเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆใส่วันนี้กินพรุ่งนี้
ใช่
ใส่วันนี้เพื่อวันข้างหน้านะครับมันจะค่อยๆละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วหางแย้จะสมบูรณ์ใช่ไหมครับพี่เปิ้ล
ใช่ สมบูรณ์สมบูรณ์
แล้วก็ K2 ต่อเลย
ได้เลย
แล้วคราวนี้เฮียปื๊ดก็ใส่15วัน15วัน15วัน
ใช่
สิ่งที่เห็นก็คือนี่ครับอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย
อืม
อาหารถึงพอแตกใบอ่อนร่วงไหมเฮียปื๊ด
ไม่ร่วง
และที่สำคัญที่สุดนะครับเวลาแตกใบอ่อนเฮียปื๊ดใช้ตัวไหนฉีดครับ
K2 ครับ
K2
สองนี่ครับ
คราวนี้เพิ่มโดสยัง
เพิ่มลดเลยครับ
พันลิตรเฮียปื๊ดใส่ไปเท่าไหร่
ลิตรครึ่งครับ
แต่ปุ๋ยนี่ไม่เคยขาด
ปุ๋ยไม่ขาด
ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือใบไม่เสีย
ใบไม่เสีย
แล้วนะครับยอดเนี่ยที่เดินเนี่ยคลี่เลย
ที่เลย
แล้วขั้วเหนียว
ใช่
แล้วใบที่เราเดี๋ยวเราพาเดินดูใบเงาวับเลยไม่มีใบไหม้เลยแล้วหัวใจอีกเรื่องหนึ่งคือเฮียปื๊ดเข้าใจปรับน้ำใช้ครับตอนนี้นะครับถามเป็นความรู้
<laughs> เออ
เฮียปื๊ดครับตอนเนี้ยคือทุเรียนมันอากาศร้อนเนาะ
ครับ
เฮียปื๊ดเริ่มให้น้ำเดี๋ยวเราให้น้ำกันในช่วงดอกก่อนช่วงดอกเนี่ยเฮียปื๊ดให้เยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ
ประมาณกี่นาทีลองถามเฉยๆเป็นความ
20 นาที
20 นาที
เว้น2 วัน
แต่ว่าเห็นว่าให้ในทรงพุ่มใช่ไหม
ให้ในทรงพุ่ม
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเริ่มเป็นหางแย้เนี่ยเพิ่มน้ำได้ยัง
เพิ่มแล้วครับ
เริ่มเพิ่มแต่เพิ่มนิดหน่อย
เริ่ม นิดหน่อย
เพิ่มมาประมาณ5 นาทีได้ไหม
25 นาที
25 นาที แต่คราวเนี้ยไอ้ช่วงเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยที่เขากำลังมีปัญหาเรื่องน้ำไม่รู้จะให้ยังไง
ใช่
ถ้าสวนเฮียปื๊ดเองเฮียปื๊ดให้ยังไง
ให้ครึ่งชั่วโมงต่อวัน
ทุกวัน
ทุกวัน
เลยไม่มีใบไหม้เลย
ไม่มี
<laughs> นะดังนั้นอันนี้เป็นเทคนิคของเฮียปื๊ดนะ
การให้น้ำการดูแลจัดการ
เราไปปรับใช้เอาเอง
ใช่เอง
สวนใครดินไม่เหมือนกันอากาศไม่เหมือนกันน้ำไม่เหมือนกันแต่บอกเป็นวิทยาทาน
ใช่
ในเรื่องของการแนะนำได้
ใช่
แต่ท่านต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ใช่
นะค่อยๆทำเอา
ใช่
นะครับนี่เป็นสิ่งที่กำลังจะบอกทุกท่านนะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นผลอย่างที่ท่านเห็นก็ไกลๆแล้วก็เดี๋ยวที่ปื๊ดเนี่ยพอลูกขยายเนี่ยจะเพิ่มปุ๋ยเนาะ
ครับ
ต้นหนึ่งก็น่าจะเพิ่ม
เพิ่ม4 โล
4 โล 5 โลก็ดูอยู่ที่ผลว่ามันดกขนาดไหน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาเก็บตอนที่ลูกเต็มร่างนะ
ใช่ใช่
ว่ามันจะสวยขนาดไหนและจะเริ่มเคที่3ให้ดู
ใช่
ว่ามันจะอวบใหญ่ขนาดไหน
ใช่ใช่
แล้วเราจะมาติดตามว่า2 ล้านจะมีจริงไหม <laughs> นะครับดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปชมบรรยากาศในสวนกันก่อนครับเดี๋ยวไปเลยอ๋อนี่รุ่น
นี่มีรุ่นหลังนี่แหละต้นหนึ่ง
ไอ้รุ่นนี้เขาลดร่วงหมดแล้วนะ
เอ้ยร่วงไม่เป็นอันนี้ทำร่วงได้
รุ่นนี้เขาร่วงกันหมดแล้วนะ
รุ่นนี้ร่วงได้เหรอ
รุ่นนี้เขาร่วงหมดแล้วนะ
เนี่ย
เรายังไม่ร่วงนะ
เอ้ยร่วงไม่เป็นเนี่ยดูต้องปิดน้ำตาม
มากับไม่ได้เรามีหัวเราปิดใช่ไหมเราปิดใช่ไหม
ปกติ ใช่ จาก2 วันก็เราปิดซะ2 วันเดี๋ยววันที่2
อันนี้ให้น้ำมากไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เหมือนขยายลูกแล้วขยายลูกแล้วมันก็ต้อง
ไอ้ลูกนี้หล่นช่างมัน
พอเรารุ่นเยอะ <laughs> เราต้องเอาส่วนหลัก
ดูมองไปทุกต้นแหละ
ดีครับ
มันงงกันนะปุ๋ยก็ตัวเดียวกันใส่3 โล <laughs> ฮอร์โมนก็ถังเดียวกัน
มาที่หลัง
สึกไม่ออกตอนก็ออกไม่ออกอ่ะ
มาออกตอนหลัง
ออกทีหลัง
จริงๆถอดใจไปแล้วล่ะใช่ไหมออกก็ไม่ออกไม่เป็นไร
ไม่ถอดไม่ถอด
หมายถึงว่าถ้าพูดถึงอ่ะเขาเพราะว่าเขาออกไปหมดแล้วไง
ใช่ใช่
ไปมาออกรุ่นหลังเอาก็เอาดิ
ไม่ออกแน่นอน
อ๋อ
ออกแน่นอน
แล้วถามพี่ปื๊ดก่อนเวลาออกดอกเนี่ยพี่ปื๊ดใส่3 4 5เยอะไหม
ก็เสมอเลยนะ
อ๋อ
3 โลตลอด
อ๋อทุกตอนทุกวันเนี้ยคือ3 โลเดินมาตลอดเลย
ตลอดเลย
ไม่มีรอบไม่มีรุ่นไม่มีอะไรของพี่ปื๊ดทำสารไหม
ไม่
รอบนี้ออกธรรมชาติ
ธรรมชาติสารไม่ต้องเลยโอ้โห8 24ก็ไม่ต้องใส่
นี่อันนี้ยืนยันนะ
มันสบายเลย
แล้วก็เฮียปื๊ดใช้ K2 เยอะนะเห็นสั่งตลอดนะโทรหากันตลอดนะ
จากลิตรหนึ่งไม่พอแล้วตอนเนี้ยลดลิตรครึ่ง
เพิ่มขึ้น
ต่อพันลิตร
พันลิตร
พันลิตรเลย
ฉีดไปตลอดนี่ทำต้องบอกว่าทำเสมอนะหมายถึงว่าเฮียปื๊ดทำมาเสมอโดยตลอดปุ๋ยก็3 โลตลอดฮอร์โมนก็ตามรอบเลย K1 ทำใบ K2 ทำดอกนะ
นั่นเนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มมีการเอาขยับ K จะมี K ที่3แล้วมาขยายผลด้วย
ใช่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 
แต่ใบดีมากเลยเนาะ อันนี้ต้องบอกทุกท่านนะครับ นี่คือที่เห็นใบไม่ไหม้เนี่ยเพราะว่าเฮียปื๊ดเนี่ยเขาปรับน้ำนะ เพราะว่าเฮียปื๊ดเขาบอกว่าน้ำเนี่ยมันตอนวันเว้นวันนะมันมีอาการไหม้นะ
ใช่ใช่
คราวนี้เขาวันเว้นวันไม่ได้เพราะช่วงนี้อากาศร้อนเฮียปื๊ดเขาก็เลยมาให้ทุกวัน ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดลองสังเกตถ้าใบถ้าดีนะ ใบลองดูครับความเงามันจะสะท้อนแสงอย่างนี้
<laughs>
เห็นไหมเนี่ยเหมือนเคลือบแว็ก เหมือนเคลือบแว็กเลยเนี่ยคือการสังเคราะห์ใบที่ดีครับ แล้วเราลองดูลูกเห็นไหมเขียวหมดเลยนะ เนี่ยถ้าสังเคราะห์ดีแบบใบเขียว นี่ยอดเดินนะยอดเต็มเลย
เนี่ย
ยอดเต็มเลยครับ
ดู มันจัดมันเองอ่ะสวยปิ๊งเลย
แล้วขั้วยาวนะ
เนี่ยขั้วแน่นอนโอ้ขั้วไม่ต้องถามเลย
<laughs> ยาวเบื้อยเลย
ขั้วไม่ต้องถาม
นี่ดกทุกต้นร้อยทุกต้นนะ
ทุกต้นติดร้อยทุกต้น
อัน นี้เหมือนแบบว่ามี90 ต้นเนี่ยเท่ากับมี180ต้นเลยนะพอไว้เป็น 2เท่า
10ต้น <laughs>
<laughs> นะมาไว้เป็น2เท่าแล้วไม่ใช่ว่า ดกปีแรกนะดกมาทุกปีเลย
ทุกปีเลยเพิ่มทุกปี
แล้วตั้งแต่ต้องบอกว่าเฮียปื๊ดไปดูสวนมาเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็มาปรับใช้เนี่ย
ใช่ใช่
เมื่อก่อนนี่ ท้อไปรอบไปแล้วนะ
โอ้ไม่ได้แล้ว
ตอนนั้นเป็นไงท้อไหม
ท้อดิ
ที่ว่าป่วยเนาะนี่ป่วยทั้งสวน
เปิดทั้งสวน
นะครับป่วยทั้งสวนแล้วก็พาไปดูงานพาไปดูสวนพี่ถึกนะที่ดอนสำราญแล้วก็พาไปดูสวนพี่ประหยัดคลองปูนที่ใช้มานาน
ใช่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 
เฮียปื๊ดก็เลยมาปรับใช้นี่โทรคุยกันเกือบทุกวันเลยนะ <laughs> นะแนะนำกันทุกวันจนทุกวันเนี้ยได้ผลดีมา3
<laughs> ได้ผล
ปีต่อเนื่องนะเฮียปื๊ดเนาะ
3 ปีต่อเนื่องละ
แล้วที่สำคัญที่สุดถามเฮียปื๊ดยืนยันอีกทีนึงว่าพอเราใช้ไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเขาเป็นโรคเป็นอะไรกันของเฮียปื๊ดเป็นไหม
ไม่มีนะไม่มีละ
เน่าคอดินนี่ตั้งแต่3 ปีที่ผ่านมาเป็นไหม
ไม่มีละไม่มีละ
ไม่มีเลยนะไม่มีเรื่องให้ปวดหัว
ไม่มีละ ไม่มีแต่ฟ้าลง4 ต้น
อาฟ้าผ่าโทษช่วยไม่ได้ นะ
<laughs> หายไปต้นละ30,000ต่ออะไร4
เนี่ย
ต้นโอ้
อันนั้นช่วยไม่ได้ปุ๋ยช่วยไม่ได้
<laughs>
นะครับแล้วเดี๋ยวให้พี่สนแพนนะครับลองมองมุมลึกนี่คือใบไม่มีไหมเลยนะ
มองได้ครับชมไม่มีเลยไม่มีเลย
เนี่ยให้ทั่ วเลยนี่คือการเดินน้ำช่วยนะครับ ร้อยกว่าทุกลูก
ร้อยฝาทุกต้นแหละติดร้อยทุกต้น
แล้วก็เดี๋ยวบอกว่า จากเคยไปเยี่ยมเขานะเดี๋ยวตอนนี้จะพาคนมาเยี่ยมแล้ว
<laughs>
<laughs>
เนี่ยดูได้
สวยสวยสวย เนี่ยครับใบที่ดีต้องอย่างนี้เนาะอย่าปื้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยโตไม่หยุดเลยนะถ้าอย่างเงี้ยใบอย่างเงี้ยนะ
<coughs> ใช่ลูกเดินไม่หยุดแบบเนี้ย
แล้วช่วงนี้มีใบอ่อนก็ไม่มีผลเนาะอย่าปื้นเนาะ
ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวแล้วไม่อ่อน <coughs>
โอ้โห นี่พี่สมมาดูนี่
เออ
ชิดออกชิดนู่นนะชิดโคนเลยนะ
นั่น
ปกติอย่างนี้ร่วงหมดแล้วนะ
ไม่ร่วงไม่ร่วง
หมายถ้าปกติอะนะอย่าปืนนะถ้าปกติถ้าชิดได้พวกนี้ร่วง
เออเออใช่ เออ
แต่อันนี้ไม่มีร่วงนะคันนี้ชิดต้นเลยนะชิดต้นชิดกิ่งเลย
ไม่มี นั่น เออ
โอ้สวยครับสวยครับขั้วยาวมากเลยนี่ <laughs> ดูขั้ว นี่ฮะ
<laughs> นี่คือว่า
นะไม่ได้ทำสารนะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ท
ไม่ได้ทำสารออกธรรมชาติ
ธรรมชาติล้วนๆ
ออกพร้อมสารเลย นะ
รู้ไหมว่าไอตอนทำอ่ะ เราเก๊กไว้ไม่ให้ออกจากกักไว้ว่าออกทีหลังสาร ก็ทำสารต้องออกก่อนเราอยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้ว่าเราเบรกไว้ว่าเราเอาจากรุ่นสองให้สารตัดปุ๊บเหลือเรา ปีแล้วทำแบบนั้นโอเคได้ปีนี้มันทำไม่ได้
ไม่ได้
เพราะสารมันไม่ออก
สารมาออกพร้อมเรา ไม่ใช่ตอนปกติสารออกก่อนเรา
ใช่
แต่รอบนี้กลายไปมาสารมาออกพร้อมเราใช่ไหม
ใช่เลยโอ้ไม่งั้นก็เราไม่ปล่อยรุ่นนี้ก็จะไม่ได้ดอกแล้วเราต้องปล่อยแล้วเพราะกักไว้พักหนึ่ง
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะจะสารไม่สารก็ถือว่ารุ่นนี้มีน้อย
ใช่
ใช่ไหมเพราะบางคนทำสารมาปุ๊บก็ออกไม่ได้เต็มที่เพราะว่า
ใช่
ออกมา3รอบ4รอบไปแล้ว
ใช่
แต่ของเรานี่คือรอบเดียว
รอบเดียว
เต็มที่เลยเต็มต้นเลย
จบเลยที่รอบเดียวจบเลย
แล้วดกทุกต้นเนาะ
ทุกต้นทุกต้นเลยลองชมดูทุกต้นเลย
นี่โอ้โหนี่เดี๋ยวต้องไว้พวง ต้องไว้พวง
<laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอายาฉุน แน่นอน
ช่วย
ยาฉุนโอ้โหแล้วยาฉุนแน่นอนไม่ต้องกลัวมีหนอน เนี่ยดูต้นนี้ดิต้นนี้ ดูในคอมตึมแล้วดูข้างรอบข้าง เนี่ยดูถูกป่ะ เนี่ยแล้วดูในคอนู่น <laughs> ดูเนี่ยดูมันห้อยเนี่ย
แล้วแบบว่า
แบบนี้ไม่ต้องมีปัญหา
นี่นะฮะมีใบอ่อนนะครับ ช่วงนี้มีใบอ่อนเฮียปื๊ดไม่สนใจไม่ซีเรียสเพราะใบอ่อนไม่มีผลเพราะว่าใบเก่าดีแล้วปุ๋ยอัดได้
เนี่ย ทูซัดไป2 ทีเนี่ย
นี่ KT2 บวกโดส ลิตรพันลิตรใช้ลิตรครึ่ง
โอเคเลยเนี่ยอยู่มา
อยู่ไหม
อยู่
นี่ยืนยันจากผู้ใช้
อยู่เลย
นะครับนี่เดี๋ยวพี่สนแผนจากใบอ่อนขึ้นไปครับนี่
ดูเนี่ย
เป็นพวงๆ
เนี่ยดูนี่เนี่ยมันออกมาแก่งอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา
แล้วหัวข้อสำคัญนะครับที่อยากให้ทุกท่านดูคือขั้วล่างมันจะใหญ่กว่าขั้วบนนะ แล้วมันจะร่วงยากเพราะว่ามันดึงอาหารดีครับ เนี่ยอย่างเงี้ยดึงอาหารดี ขั้วล่างมันจะดูดกินอาหารดี ไออย่างเงี้ยมันต้องแป้วบ้างนะนี่ไม่ค่อยแป้วเลยนะนี่มันเบ่งเกือบทุกลูกเลยนะ
<laughs>
ทรงสวยด้วยขั้วยาวนี่
ดูเนี่ยเป็นแถวเลยดู
นี่เดี๋ยวไว้หมดเลยนะ
<laughs> หมดนั่นแหละ
เดี๋ยวก็ลองดู
เดี๋ยวอาจจะลูกออกอีก2ลูก
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสร้างตำนานให้กับเฮียปื้น
เอาไว้อย่างเก่งออกอีกลูกนึง2ลูก
เดี๋ยวอันไหนแพ้หน่อยแล้วก็ออกหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
สวยสวยสวยครับ
มันทุกต้นนะทุกต้นเลย ต้นนั้นว่ามันจะไม่ได้ดูนะลูกทั้งนั้นเลย นะ
นี่เล็กๆเล็กๆอะไรน้อยๆนี่ออกหมดนะ
<laughs>
ว่าจะไม่เอาก็ออกนะ
ปิดทิ้งไปเลยนะปิดทิ้งเยอะนะตอนนั้นนะเพราะต้นน้อยฟาร์มลงไงโดนยอด ดูเห็นไหมสี
อ๋อฟ้าลง
เห็นป่ะ
ไม่ใช่ต้นตายนะฟ้าผ่า <laughs>
ดูนะฟ้าลงไม่เสียดายเลยนะ หมดไปเท่าไหร่ต้น30,000
ต้น โอ้ยได้
ต้น 30,000
ปีนี้จะเกิน30,000นะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ปีนี้โอ้โห
เนี่ย
ไม่มีตรงไหนไม่ดกเลยเนาะ
ไม่มี
<laughs> นี่มองไปยังไงก็มีแต่ลูก
เออ
นะครับนี่กำลังเริ่มให้น้ำ ให้ทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
ครึ่งชั่วโมงเนาะเฮียปืนเนาะ
ครึ่งชั่วโมง เนี่ยดูดิ นั่น
นี่รุ่นหลัง
นี่อันนี้รุ่นหลังไง
หลังหน่อยเนาะ
หลังหน่อย จะเอา
นี่ รุ่นที่เขาบอกอันตรายถ้าแตกใบอ่อนแล้วรุ่นนี้อันตรายสุด
นั่น ใช่ใช่
จริงๆทุกรุ่นก็อันตรายสุดแหละถ้ามีใบอ่อนเนาะแต่ว่าของเฮียปื้นไม่กลัวเพราะว่าใบเก่าไม่ทิ้งเลย
อ่า อืม อืม
ใบเก่าดีมาก นะ แล้วก็ไม่ได้ทำสารอีกโอ้คราวนี้ใบอยู่ยาวเลย
อยู่ยาวเลย
นี่ <laughs> มีตรงไหนไม่ดกมั้งเนี่ย
<laughs> มีมั่งมีไหมตรงไหนไม่ดอกมีไหม
มีตรงไหนไม่ดกมีตรงไหนไม่ดกมั้งเนี่ย
เออ
มีตรงไหนไม่ดกมั่งเนี่ยโอ้โห
อืม
นะ สวยมาก
อืมใช่
8 ปี100 กว่าลูกนะปีนี้เฮียปื้นนี่เต็มที่เลย แล้วก็ห้ามแต่งไม่ได้ด้วยเพราะว่าราคาแพงด้วย
<laughs>
นะล่าสุดนี่ก็ที่ตราดนะครับวันที่15เดี๋ยววันที่8เราปุ๋ยเขาเพชรจะไปถ่ายทำสวนของพี่ติ๋มครับที่จังหวัดตราดเหมาราคาไปแล้วหมอนทอง280
โอ้โห เท่เลยน่ะ
มีดแรก <laughs> เท่เลย
เท่เลยเท่เลย เท่เลย280ประเท่เลย
นะ
เออ
นี่หลักฐานการใช้นะ
ดูสิ
นี่นะเดี๋ยวจะหาว่ามีปุ๋ยอื่นนะใน3 4 5
ฮอร์โมนก็มาดูได้ว่ายังมีอื่นเปล่าปนเปล่าในขวดอ่ะไม่มีเลยนะ
โน่นนะเดี๋ยวพี่ตอน
ไม่มีเลยไม่มีปนเลย
มาดูหน่อยฮะ
ดูเลยไม่มีปนเลย
อ๋อนี่
ไม่มีปนไม่มีปน
อยู่นี่ นี่อยู่นี่
นั่นทั้งนั้นเลยเก็บในสอบทั้งนั้นเลย
โอ้ยของแท้นะ
ไม่มีปนเลย
รุ่นเก่ารุ่นใหม่อยู่ในนี้หมดเลยนะ
เนี่ย
รุ่นเก่ารุ่นใหม่
ล้วนๆเลย
<laughs> นี่นะใช้ของแท้นะ
อันนี้อย่า
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ใช้นะ
ของแท้ ล้วนๆเลยไม่มีอย่างอื่นปนเลย พวกว่ามึงไอ้มึงปนเปล่าบอกเองไปดูได้ในถังน่ะ
นะพี่ส่วนลองเลยครับเนี่ยเดี๋ยวให้แผนอีกลองนึง
ไม่
แผนดูว่านี่มันสังเคราะห์แสงดีมากเลย เนี่ยฮะ ใบเยอะต้องไว้ลูกเยอะ
ใช่
ถูกไหมตามหลักการเลย
ใช่ตามหลักการเลย มัน
แต่ว่าบางคนใบไม่มีแล้วจะไปไว้ลูกยังไงใช่ไหมปืนใช่ไหม
<laughs> ใช่ ปุ๋ยแล้วใส่จากนี่ตามน้ำ
อย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมถามพี่ปื้นหน่อยเขาบอกว่าไอ้พวกวงแคบวงกว้างเนี่ยช่วงไหนเราต้องวงแคบมีไหมเฮียปื้น
ห่างแย่ดิ
อ้าวเราจะแคบเข้าไปข้างในใช่ไหม
รถแค่นี้เลยรถแค่นี้เลยรถนี้เลย
รถอยู่ในทรงพุ่ม
นั่น
แต่ว่าพอสมมุติเนี่ยเราจะแบบให้บานๆเนี่ยเราต้องไปช่วงไหนละ
ยังเลยเนี่ยช่วงนี้ยังบานไม่ได้ด้วย
ยังอยู่ในพุ่มอยู่นะ
อยู่ในพุ่ม
แต่ว่าพุ่มเนี่ยก็ถึงนี่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่เพราะมันยังไม่ออกนอกพุ่มนะ
แล้วอยู่ในพุ่ม
อยู่ในพุ่ม
แต่ว่าเราให้ทุกวัน
ทุกวันแต่ขยับทุกวันเนี่ยนะต้องขยับอาทิตย์ต้องขยับออกนิดนิดนิด
อ๋อค่อยๆขยับออกไป
ใช่ไอ้ที่ว่าเฮ้ยลูกโตอัดน้ำอัดน้ำบางคนอัดเต็มที่ ยอดเดินนั่นไม่ใช่อัดน้ำอัดเยอะ
ค่อยๆๆค่อยๆเพิ่มวง
แต่ขยายออกน้อย ใช่ต้องดูน้ำไม่ดี
ตัวนี้สำคัญตัวนี้สำคัญนะ
ต้องคุมน้ำ
เพราะน้ำเนี่ยสำคัญนะ
ใช่ใช่
คือเราจะไปบอกเราจะเอาสูตรเราไปบอกคนอื่นก็ไม่ได้
ไม่ได้
มันต้องดินใครดินมันส่วนใคร
ใช่ใช่
ช่วยค่อยๆศึกษา
ใช่
มาดูได้
ได้
แต่ว่าเราก็มาดูว่าเอาไปปรับใช้ยังไง
ใช่ใช่ใช่
นี่สำคัญครับ
นั่น
นะครับ ก็ต้องบอกว่า
เรื่องน้ำเนี่ยแน่นอนเรื่องน้ำ
ดังนั้นก็วันนี้นะขอบคุณเฮียปื๊ดด้วยนะพาชมสวนนะแล้วก็เดี๋ยวจากเดี๋ยวเราจะพาคนมาเยี่ยมชมสวนเฮียปื๊ดด้วยเฮียปื๊ดไม่ห่วงนะ
ใช่ ไม่ห่วงครับ
<laughs> ยินดี
ยินดี
นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่สวนหน้า แต่สวนนี้รวยแน่นอนครับ สวัสดีครับ
ครับ